나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 잊어지길 바랬어. 꿈이라면 이제 깨어났으면 제발 정말 네가
안녕하세요 저는แนะแนว입니다 วันนี้ทักทายกันเป็นภาษาเกาหลี เพราะเราอยู่กันที่แดนกิมจิประเทศเกาหลีค่ะ ทริปนี้เนี่ยเราเดินทางมาสองคน เราก็ไม่พลาดที่จะทำบัตรทีมันนี่เพื่อความสะดวกสบายของตัวเราเอง ทั้งการเดินทางแล้วก็ความอุ่นใจที่มีมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ และที่พักของเรานะคะ เราพักกันอยู่ที่เมียงดง บรรยากาศตรงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนเห็นศิลปินโบกมือให้เราแฟนคลับเลย โอ้ยฟินมาก ก่อนอื่นเราจะเดินทางไปเก็บสัมภาระกันก่อน และที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปเป็นที่ไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สถานที่แรกที่มาถึงเกาหลีแล้วต้องมาให้ได้คือ พระราชวังเคียงบกค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากมีกิจกรรมให้ถ่ายรูปแล้ว ยังมีโชว์สุดอลังการให้เราชมด้วย อืมเหมือนหลุดไปในซีรีส์เกาหลีย้อนยุคเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะหากใส่ชุดฮันบกเข้าไปเนี่ยจะได้เข้าฟรีด้วยล่ะค่ะ บรรยากาศด้านในก็คือสวยมากๆเลย ดื่มด่ำบรรยากาศจากพระราชวังเคียงบกเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราใช้เวลาในการเดินทางไม่กี่นาทีก็จะมาถึงสถานที่ที่สองแล้วล่ะค่ะ เป็นสถานที่ที่เรานักท่องเที่ยวต้องแวะมาให้ได้ เพราะที่แห่งนี้จะนำพาเราย้อนไปดูสถาปัตยกรรมในยุคโชซอนที่รุ่งเรือง เป็นหมู่บ้านโบราณของเกาหลีและถูกตั้งให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย ที่แห่งนี้นะคะมีชื่อว่าหมู่บ้านบุกชอนฮันอก ที่อยู่ระหว่างพระราชวังเคียงบกและพระราชวังชางด็อก ในหมู่บ้านนี้นะคะจะมีบ้านเรือนตั้งอยู่กว่า หนึ่งร้อย หลัง อายุเนี่ยมากกว่า หกร้อย ปี เป็นหมู่บ้านโบราณที่รายล้อมไปด้วยตึกรามบ้านช่องที่ทันสมัย สถานที่แห่งนี้มักเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าราชวงศ์และขุนนางชั้นสูงค่ะ นับว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมแวะมาถ่ายภาพ แวะมาชมวิวที่นี่นะคะ สถานที่ที่สาม จุดถ่ายรูปแห่งใหม่ที่ฮิตมากของเกาหลี ที่นี่คือ Starfield Library ที่ตั้งอยู่ในห้าง โคแอคมอลล์ เขตกังนัม จุดถ่ายภาพกับชั้นหนังสือสูงลิบ หนังสือมีมากเกินครึ่งหมื่นเลยล่ะค่ะ ที่นี่คนค่อนข้างเยอะอาจหามุมถ่ายภาพได้ยากสักเล็กน้อย นอกจากจะมารอตั้งแต่ช่วงที่เขาเปิดใหม่ๆ ถึงจะได้ถ่ายภาพกับโลเคชั่นสวยๆแบบคนน้อยๆนั่นเอง หลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรรองท้องกันสักหน่อยเพราะเรายังมีอีกหลายสถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปตะลุยกันละค่ะสถานที่ที่สี่เรายังอยู่กันที่กังนัมกับ Statue of Gangnam Style ค่ะ เพลงนี้วิ่งขึ้นมาในหัวเลย
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
깜빡을 하트 너 채워줄게 잊지 못해 우리 추억 세운 나를 모두 black.
ระหว่างการเดินทางไปสถานที่ต่อไปบอกเลยว่าร้านขายสกินแคร์คือเยอะมาก ราคาก็คือน่ารักย่อมเยามากเลยล่ะค่ะ สายดูแลสุขภาพดูแลผิวที่นี่คือเป็นอีกที่ที่ต้องมาให้ได้นะคะ
The color feel A O A The color feel O A O The color my love This is you.
สถานที่ที่ห้าเราอยู่กันที่วัดบงอึนซา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กับห้างโคแอกมอลล์ ก็คือสามารถเดินทางมาขอพรมาไหว้พระที่นี่ได้นะคะ ก็มีคนไทยหลายคนที่มาขอพรที่นี่แล้วประสบความสำเร็จ ดังนั้นจะพลาดได้ยังไง สถานที่อยู่ใกล้ขนาดนี้เราก็จะต้องมาให้ถึงเลยล่ะค่ะด้านในของวัดแห่งนี้จะมีให้ไหว้องค์กวนอิมด้วย ใครที่เป็นสายขอพรก็คือมาขอพรมาไหว้พระที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่เนี่ยคนเกาหลีก็มากันเยอะมากๆ บางคนก็มาแบบเป็นครอบครัวเป็นคู่บ้างนะคะ ที่แห่งนี้นะคะมีความสงบสวยงามแล้วก็แบบได้กลิ่นอายความเป็นแบบเกาหลีมากๆเลยล่ะค่ะใครที่อยากขอพรขอพรผ่านคลิปนี้ได้เลยนะ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆของวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือจะมีพระอริยเมตไตรนะคะ สูง ยี่สิบสาม เมตรด้วยกัน เป็นงานแกะสลักหินอ่อนที่สวยมากๆ เป็นอีกที่ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาไหว้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ถนัดไหว้ก็มาถ่ายรูปมาดื่มด่ำกับบรรยากาศก็ได้และใกล้ๆกันนี้นะคะ ก็ยังมีการแสดงโชว์นะคะ ของพระนะคะที่วัดแห่งนี้นะคะ เขาก็จะมาตีกลองใหญ่ๆแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูเลยล่ะค่ะ
Morning 잠은 잘 잤
ใครเป็นสายชอบซื้อของฝากที่นี่ก็มีให้แวะ ซึ่งของฝากที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของมูเตรูเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาดูของมูจากวัดนี้ติดไม้ติดมือกลับไปแล้วล่ะก็ที่นี่ก็มีให้เลือกซื้อเลยล่ะค่ะ ที่นี่ของมูคือเยอะมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแผ่นทอง แล้วก็มีกำไลข้อมือที่เป็นกำไลหินมงคลนั่นเอง มีตั้งแต่งานมินิมอลไปจนถึงงานแบบมูมาก ที่นี่มีให้เลือกเยอะจริงๆ ใครที่อยากจะเอาไปฝากคนที่รักที่บ้านเนี่ยก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะคะ มีตั้งแต่ราคาหลักสิบจนไปถึงหลักพันเลยล่ะค่ะ ขอใช้เวลาในการเลือกสักครู่นะคะ คือของเขาเยอะมากจริงๆ หลังจากเที่ยวกันมาทั้งวันขอปิดท้ายด้วยร้านอาหารชูพุงยอน คันซัมกอบซัน ตั้งอยู่ที่ย่านอับกูจองนั่นเองค่ะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่นี่เป็นร้านอาหารฮอตฮิตมากในเหล่าแฟนคลับ เพราะไอดอลเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมากินที่นี่กันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ คิวก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็คนเยอะมากๆ แต่เราก็ไม่พลาดที่จะมาตามรอยศิลปินที่เราชื่นชอบถูกไหมล่ะคะ
맑은 날의 시원함을 다 가진 너는 내겐 완벽 그 자체. 이런 바보 같은
ก่อนจากกันไปนะคะ ให้มาดูบรรยากาศสตรีทฟู้ดของที่เกาหลีนะคะ อาหารหลายๆอย่างก็คือน่ากินมากๆ เสื้อผ้าแฟชั่นก็เยอะมากๆเลยทีเดียวละค่ะ
체질인가 봐. 너를 기다리는 게 화를
สำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปคล้องกุญแจกุญใจกันค่ะ แต่สำหรับคนโสดเนี่ยก็มาดูให้อิจฉาเล่นก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าที่นี่คือสวยมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่น้ำตก และช้อปปิ้งต่างหูแหวนกำไลสร้อยคอแบบเก่าๆแบบฉ่ำๆเลย นอกจากนี้เสื้อผ้าก็น่าสนใจกระเป๋าแบบฮิตๆก็เพียบเลย รอติดตามกันใน อี พี สอง นะคะ
언제까지라도 너라면 괜찮아.